สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ Toyota AVANZA นะครับ ปี 2013 1.5S นะครับ 1.5S ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับเบาะหนัง ตัวนี้ก็จะมี <coughs> พรมเข้ารูป เจ้าของเก่าตัดมา แอร์หลังนะครับ มีแอร์หลัง เบาะหนัง 7 ที่นั่ง เป็น SUV 7 ที่นั่งขนาดเล็ก เครื่อง 1.5S นะฮะ สีขาวเดิม ทะเบียนแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้นะครับ 195,000 บาท ปี 2013 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ 13 ออโต้ ปรับเบาะปรับพับได้นะฮะ ขึ้นลงแบบนี้เลยนึกออกไหมฮะ ขึ้นลงแบบนี้เลย เบาะหนัง 7 ที่นั่งนะครับ แอร์แบ็ก ABS กระจกไฟฟ้า <coughs> เซ็นทรัลล็อกนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังแอร์เย็นเจี๊ยบ Toyota นี่เป็น 7 ที่นั่งราคาไม่ข้าม 200,000 นี่ เป็นสินค้าที่หายาก ราคาก็ผ่อนเดือนละ 4,000 ก็เบาๆผ่อนเบาๆเครื่องยนต์ทำงานนิ่ง ติดนิ่งดีส่วนใหญ่ AVANZA ก็ซ่อมง่าย Toyota ซ่อมง่ายง่ายแห้งๆนะฮะแห้งๆเครื่องแห้งๆแห้งๆ4336 เครื่องแห้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าใหม่แล้ว ปี 2013 นะฮะ ปี 2013 สวยๆ สีขาวเดิม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อนเดือน 4,000 6 ปีนะครับ ล้อเดิม ขอบ 15 เบาะหนังนะครับ มีแอร์แบ็กลูกซ้ายนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เบาะหนัง 1.5S ไปดูภายนอกเต็มๆกัน ว่าสวยไหม สวยแน่นอนนะครับ สวยแน่นอนนะครับ สวยแน่นอนผ่อน 4,000 7 ที่นั่งนะครับ ก็เป็นครอบครัวไปส่งลูกหลานไปโรงเรียน ก็จอดไม่ใหญ่มาก ก็ขับสะดวก เพราะว่า SUV ส่วนใหญ่เป็นนั่งขับ พอนั่งขับแล้ว เวลาเราขับปุ๊บเนี่ย มันจะวิสัยทัศน์ในการมองก็จะไกล เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ไม่ใช่นั่งขับนอนขับ อันนี้ก็จะเป็นนั่งขับนะฮะ นั่งขับแบบนั่งหลังตรงได้สบายๆนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ติดแบล็คลิสต์ไม่ได้นะครับ ของเราติดแบล็คลิสต์ไม่ได้ติดแท็กไม่ได้นะครับระวังมิจฉาชีพด้วย เราขาย 195,000 บาท มิจฉาชีพก็ชอบเอาไปลง120,000อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ระวังด้วยดู แอดมินมีหลายคนนะครับแอดมินมีหลายคนก็ระวังช่องทางนิดนึง ว่าเอ้ย ทำไมคนนี้ถูกจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมิจฉาชีพเยอะ แล้วเอามาจำก็เยอะด้วยมาจำ 5,000 ด้วยสะใจเลย มาจำมากกว่าผมอีก มาจำ 5,000 ด้วยสะใจเลย นะฮะ สะใจเลย มาจำ 5,000 ด้วย 1.5S สีเดิมนะครับจัดไฟแนนซ์เต็มผ่อน 4,000 นะครับ ตัว S 1.5 นะครับประหยัดประหยัด Toyota ด้วยราคา 195,000 บาท นะครับ 159,000 บาทก็ผ่อนสบายๆ 4,000 6 ปี นะครับ 6 ปี ก็ 7 ที่นั่งนะครับ ก็ประหยัดด้วย Toyota ด้วยสบายทะเบียนแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้ภาษีต่อให้ปี 68 นะฮะเรามีพรบให้นะครับต่อภาษีให้โอนให้นะครับในราคานี้นะครับ โอนให้ต่อภาษีให้ถ้าไม่ต่อราคานะ ถ้าซื้อสดก็ ลดให้นิดหน่อยได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีค่าโอนด้วย <coughs> ค่าโอนด้วยอะไรด้วยนะครับ ค่าโอนด้วยอะไรด้วยสวยครับ 195,000 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามระวังมิจฉาชีพนะเป็นห่วงมากเลยจนนี้ มิจฉาชีพก็ <coughs> เติมน้ำมันไป1,000ก็เต็มถัง นะฮะ ขอเข้าหน่อยร้อน เย็นเกียร์โต้นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ Airbag ABS Airbag ABS Airbag ABS นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็วันนี้จะลง2คันนะครับฟังได้ราคา ของผมนี่ไม่ข้าม 200,000 ผ่อนสบายๆ 4,000 นะครับภายนอกภายในสะอาดเบาะเบอะเรารื้อทำความสะอาดให้หมดนะครับพรมนี่สะอาดหมดไม่มีอะไรฝุ่นแน่นอนนะครับขอบคุณครับ